ไหนเสร็จยังโอเคมีเท่านี้ใช่ไหมกี่นายทั้งหมดเนี่ย50 15 20 21 22 23 24รวมผมน้าศิลา25 25 26
อุ้ยอุ้ยหลอดนี่
26 26นับแล้ว 26
แอนนาไปอยู่หน้าดิแอนนาอยู่หน้า
ถ้ากับว่าทั้งหมด26ตอนนี้ในวอลกี่คนเอาควานับดิ
ในวอลแล้วขอรีวอลแป๊บนึงฮะ ตำรวจเข้าวอลหน่อยครับ
เฮ้ยไอพาโลอะไรน่ะพาโลอาโต้อะไรน่ะเร็วๆ
พาโลออโต้พาโลออโต้
เร็ว
ครับ
จริง ๆ เราดูจำนวน GPS ทั้งหมดแล้วก็ลบกับจำนวนหมอได้นะผบ ว่ามีกี่คนทั้งหมด
ๆไม่เป็นไรดูเนี่ยเราเห็น GPS หมดอยู่แล้วไวๆเลยเร็วๆเลย
23คนประมาณ23
เดี๋ยววันนี้คือเราทุกคนต้องรู้หน้าที่ชัดเจนไม่อย่างนั้นเนี่ย เราการสื่อสารในวอลมันจะมั่วมากคือเราอะ ถามว่าผมชอบให้มันซัดกันแบบนี้ผมชอบนะดีมันต่อยให้ตายให้ซัดกันฆ่าให้ตายไปข้างเลยแต่คือสุดท้ายแล้วคือเราเป็นตำรวจเราก็ต้อง ทำหน้าที่ให้มันเต็มที่ใช่ปะ ทีนี้คือเมื่อวานเนี่ยปัญหาที่เราพบเนี่ยแต่ผมไม่อยากจะว่าเพราะว่า มันเกินความควบคุมจำนวนเราเยอะด้วยแล้วเราวอใช้วอสื่อสารรวมมีถึงหมอด้วยหมอเขาก็ทำเต็มที่เราก็ทำเต็มที่แล้วแต่แค่การสื่อสารมันค่อนข้างแบบมั่วกันไปนิดนึงนะทีนี้คือเมื่อวานเนี่ยเวลาเราขอกำลังเสริมเนี่ยข้อเสียเลยคือแต่ละคนเนี่ยให้กำลังเสริมเนี่ยบางคนอยู่ไกลแต่มาช่วยบางคนอยู่ใกล้แต่ไม่ไปเพราะติดอีกเคสคือมันค่อนข้างวุ่นวายวันนี้เราจะแบ่งเลย ขอฮอขึ้นทั้งหมดอ่ะ4 ลำ วันนี้เรามีตำรวจทั้งหมด26 คนฮอขึ้น4 ลำลำหนึ่งเนี่ยใช้2 คนคนขับ1คนสแกน1เท่ากับว่าหักไป8 26หักไป8ก็เหลือ18ถูกปะ อ่ะขอคนแบบขับฮอเซนเซียนเลย4 คนก้าวมาอีกแถวเลย เซนเซียนเลยที่จะแบบขับฮอขอเซนเซียนเลย4 คน
เอาเลยใครมั่นใจไปเลย4 คน
4 คน
ช้าขับเชียร์
มายืนหลังผมอ่ะยืนหลังผม4 คนที่ขับฮอ4 คน
ใครมั่นใจไปเลย
เฮ้ยเอวาขับเก่งเปล่าเราอ่ะ
ก็ได้อยู่ค่ะ
แล้วมันไม่ออกมา
อยาก support อ่ะ
อ๋ออยาก support อ้าวขออีกคนนึงขออีกคนนึงใครขับฮอเก่งๆมีไหมไม่มีนะตามมาจูให้หน่อย นะศิลางั้นเดี๋ยวอีกลำหนึ่งเป็นผมเองโอเคถ้ากับว่าเดี๋ยวอีกลำหนึ่งเป็นผมเองโอเค
ได้ครับ
ทีนี้คือขอคนที่จะไปกับ3 คนนี้ อย่างละคน
หมอได้ไหมเอาหมอได้ไหม
หมอได้ไหม
ไม่ได้พี่มันต้องให้ยิงบอลหนึ่งคนหนึ่งอยู่แล้ว
ไม่ก็เอา taser ให้หมอยิงไง ทำไมอ่ะ
ไม่
ฮัลโหล
ไม่หมอใช้เป็นไอ้นี่ดีกว่าให้เป็นช่วยอีกเคสหนึ่งดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าอีกคนหนึ่งดู GPS แล้วเนี่ยแล้วก็ mark จุดเนี่ยคือมันค่อนข้างแบบหลายหน้าที่เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าต้องไปรับหมอเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นตำรวจ2หมอ1กับฮอ1ลำเข้าใจไหม
ลำละ3
ถ้ากับเป็นลำละ3ถ้ากับว่าตอนนี้คือครบแล้วใช่ไหมจับคู่กันดิเนี่ย3ข้างหลังนะจับคู่กันหน่อย จับคู่กันหน่อยจับคู่กันหน่อยไอโยชิมึงอยู่ไหนเนี่ย
โยชิอยู่เนี่ย
แล้วมึงไม่ต้องออกมานี่เลยเฮียมึงไม่ได้เรื่องไปเลยไปนู่นเลยไปเข้าแถวเลย
ถอดรองเท้าไง
มันไม่ได้เรื่องจริงมันบอกมันขับฮอเซียนเมื่อวานใช้งานอะไรมันไม่ได้สักอย่าง
F2 F2
เอาขาดอีกคนนึงเดี๋ยวก่อนอันนี้คือไหนคนขับอยู่ข้างหน้าเอาคนขับก่อนคนขับอยู่ข้างหน้า คนขับอยู่ข้างหน้ามีไหม
เฮ้ย
ใครเป็นคนขับ
พี่แคทไงพี่แคทคนขับ
คนขับยืนข้างหน้านะคนที่ไปด้วยยืนข้างหลังนะคือหน้าที่ของคนขับเนี่ยก็คือมีหน้าที่ขับอย่างเดียวเลยส่วนคนที่ตามเนี่ยก็คือมีหน้าที่ mark GPS แล้วก็วอสื่อสารคนขับไม่ต้องพูดวอเลยเข้าใจเปล่าใช้วิธีการพูดกับเพื่อนข้างๆเอา ลดจำนวนการสื่อสารลงไป3คนแล้วทีนี้เพื่อนคนข้างๆก็คือเหมือนเป็นหูเป็นตาให้กับคนขับเข้าใจไหม ไม่ต้องคนขับไม่ต้องพูดไม่ต้องแทรกเลยคือถ้ามีอะไรถามเพื่อนข้างๆเสียงขาดเสียงหายสุดท้ายมันจะได้ยินนิดเดียวเพื่อนข้างๆก็สื่อสารกับหมอสื่อสารในวอเอา พอได้จุดแล้วเนี่ยก็ไปพยายามแยกกัน ขอเป็น ในน้ำ2ลำบนบก2ลำ น่าจะพออยู่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีอีกลำหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปกับอาจู แล้วก็เดี๋ยวจะแยกผมจะคุมทั้งหมดเลยแต่ทีนี้คือต้องบอกก่อนว่า ในน้ำเนี่ยวันนี้เรามีเรือถูกปะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงใช้งานได้ไหมได้เรื่องไหม
ปื๊ดปาร์ตเลยครับ
โอเคนะครับผบ.วันนี้ผมช่วยได้
ได้เรื่องใช่ไหมอ่ะทีนี้ขอคนขับเรือเลย standby เรืออีก4ดีมาตรงนี้4คนใครอยากมันๆขับเรือมาเลย alone นะแบบ alone เลย4คน
ใครโสดไปนู้นเลย
ขออีกคนนึง
ผบ.มัน alone แล้วใคร
alone ไม่ได้ผบ.มันต้องมีคน
ทำไมอ่ะ
2แผลนะเรือดู2แผล
มันต้องยังไงนะ
ครับผบ.
มันต้องมีคนยิง
มีคนยิงบนเรือ
อ้าว
แล้วก็ต้องมีหมออีกคนนึงด้วยครับ
ให้หมอขับครับหมอ
ให้หมอขับได้ไหม
หมอขับมา GPS
หมอขับแล้วหมอต้อง mark GPS ด้วยผบ.
ก็หมอ
ไม่เป็นไรชดเชยด้วยความเร็ว
คือเมื่อเช้าเนี่ยผมไปกับน้าแล้วน้ามัน mark แล้วมันก็หลุดไปเลย
โอเค งั้น เหลือ2พอได้ปะขับคนหนึ่งคือถ้าสมมติว่าเรามีตำแหน่ง GPS ที่ชัดเจนเนี่ยไม่ต้องถอยดิ ไอโยชิมึงเป็นทุกอย่างเลยเรื่องไงวะฮะเฮลิคอปเตอร์รถเรือมึงเอาหมดเลย เฉยๆมานี่ออกมาเลย
โยชิอีกแล้ว
ไออ่ะงั้น3คนเนี่ยคือ
โจ
อาโจมาแล้วโอเคคือผมอยากจะรู้ว่า เรือเนี่ยมันใช้วิธีการขับอย่างเดียวได้ไหมแล้วขอ GPS จากไอ้นี่แทนอะจากเฮลิคอปเตอร์แทนอะ get ปะ
ได้ครับ
คือเราจะลดจำนวนคนบนเรือโดยที่ใช้ให้เฮลิคอปเตอร์เป็นคนวอหนึ่งเอาแล้วเรือเนี่ยขับตามเข้าใจไหมเพราะว่าเรือมันต้องใช้ค่อนข้างหลายลำเผื่อเราต้องขอกำลังเสริมอีกถูกปะ ทีนี้เรือ3คนใช่ไหมพอเปล่าวะเอาความพอวะเรือ3ลำ
ไม่พอ
พอปะ
น่าจะต้อง4ครับผม
ขออีกคนนึงอะ
คือผมว่าบนบกอะต้องน้อยๆเลยเพราะว่าเมื่อวานเขาก็ไม่ค่อยได้ทางเรือ
ใช่
แต่เพราะว่าเรือ
ไม่แต่ผมว่าถ้าเขาเห็น
ไม่
เรือใหม่
แต่วันนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ไม่เปลี่ยนใหม่
วันนี้เล่นรถกันเยอะเลย
only เลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรโอเคงั้นเรือเสือ3ก็ได้อ่ะผม
เรือ4แบบพอ
4เหรอคิดว่า4 work กว่าเหรอ
4 work กว่า
โอเคงั้นเรือ4 เฮลิคอปเตอร์4ถูกไหมเพราะว่าเดี๋ยวมีลำผมอีกลำหนึ่งทีนี้คือผมอยากจะแบ่งในเมืองนอกเมืองแบบชัดเจนชัดเจนให้นี่คือแบบชัดเจนจริงๆเลยคือใครจะอยู่นอกเมืองก็คือขอเป็นนอกเมืองเลยมี
ส่งต่อรับผิดชอบพาเลโต
ออกมาเลย พาเลโต้ขอ2คนพอเพราะว่ามันดักหัวท้ายได้พาเลโต้อ่ะขอมากับสมเต๋าอีกคนนึง อีกคันนึง
ขอคนดักตามท่าเรือด้วยนะผบ
เดี๋ยวดักตามท่าเรือเดี๋ยวก่อนตามท่าเรือวันนี้ปล่อย
ไอ้หลอด
วันนี้เราปล่อยตามท่าเรือ
ผบผมว่าปล่อยก็ไม่ดีนะ
ไม่ก็ถ้าสมมติว่า เราจะใช้คนดูแค่เขาเรียกว่าแจ้งข่าวแจ้งข่าวพอใช้แค่แจ้งข่าวไม่ต้องไปสกัดไม่ต้องไปอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าตำรวจถูกทำร้ายเนี่ยมันจะลดจำนวนลงไปอีก แล้วที่เหลือเนี่ยขับรถกันเซียนทุกคนไหมที่ยืนอยู่เนี่ยเซียนปะ
แต่ว่ามีมัดแดงอ่ะให้ไปอยู่ภาคพื้นตรงไหนก็ได้ครับมันน้องมันมีแต่มาเตเตีย
ไม่มาเซไหวมันไม่บู้แล้ว แรง
เอาไงให้ไปดักตรงไหน
ก็คือสมเต๋าพาเลโต้ถูกไหมขอพาเลโต้อีกคนนึงมีปะ
เอาเอวาไป
เอวาไปพาเลโต้กับสมเต๋าถูกไหมส่วนที่เหลือเนี่ยมีใครบ้างวะชื่ออะไรบ้างวะเนี่ย
โยชิไงผบโยชิ
โยชิไง
มองข้ามมันไปเลยไอ้ที่แม่ง มันไม่ได้เรื่องสักอย่างเนี่ย
ผบ
ว่า
ผมอยากให้พี่เอวาอยู่ support ในเมืองอ่ะ เขาเป็นตัวสื่อสารเป็นเหมือนเป็นตัวกลางเลย
งั้นเอวาคือผมอยากให้ในเมืองอยู่แค่2คนแต่แซนดี้ชอเยอะๆเลยเพราะว่าจุดเชื่อมระหว่างพาเลโต้กับในเมืองมันคือแซนดี้ชอแต่ว่าถ้าสมมติเราสกัดแซนดี้ชอหรือว่าสะพานหรือตามซอกเขาที่มันจะหลุดไปพาเลโต้ได้
ผมขอเสนอครับให้ตำรวจไปดักตรงโซนเขาที่เชื่อมระหว่างพาเลโต้กับแซนดี้ชอ ช่วงนั้นช่วงล่อนอ่ะ
ผมอยากรู้ว่ามันยังไงอ่ะมันวันนี้เหตุการณ์มันเป็นยังไงอัปเดตหน่อยดิ
ก็ขับรถพรมแดงไปเรื่อย
ๆเหรอแล้วจับได้
ขับเรือนอก map ครับ
ไม่ได้
สุด map เลยครับ
แล้วก็มีเรือสุด map แบบสุดไปเลยอ่ะ
สุด map แล้วก็
นอก map
คือมันจะมีประเภทที่ว่าเขาเนี่ยอย่างที่เมื่อวานเราเจอที่นายอินเจอที่ report ก็คือเขาเนี่ยมาใช้วิธีการตัวคนเดียวถูกปะแล้วเขาก็เบิกเรือแล้วเขาก็เอาเรือไปหลบถูกไหมแล้วเขาเอาศพมาทีหลังเราก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเบิกเรือมาอุ้มศพหรือเปล่าสุดท้ายแล้วคือรู้ตัวอีกทีเขาอยู่เคสในน้ำแล้วพูดถูกไหม
ใช่ครับวันนี้ก็มีเหมือนกัน
แล้ววันนี้ยังเป็นอยู่ป่ะหลังจากที่มี Predator มายังเป็นอยู่ไหม
เป็นอยู่ครับเป็นอยู่
ก็ยังเป็นอยู่เหรอนายอินอยู่ไหมนายอินอยู่ไหนอะ
ครับผมอยู่นี่ครับ
อ๋อนายอินอยู่นู่นโอเคงั้นไอโยชิไปมึงอะดีที่สุดแล้วมึงไปเฝ้าท่าเรือไปวันนี้หน้าที่มึง ทำได้ไหมทำได้ไหม
ทำได้ครับ
คือไปเฝ้าท่าเรือนี่คือไปซุ่มนะเข้าใจคำว่าไปซุ่มป่ะ
เข้าใจครับ
ไปซุ่ม
ไปไหนเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไปไหนจนกว่าจะมีคำสั่งไงคือซุ่มแล้วก็รายงานหน่อยว่ามันมีเรือออกไปกี่ลำเนี่ยว่างๆเนี่ยไปเลยเดี๋ยวคุยในวอลไป ไปสิ
ไป
ไปตอนนี้เลยเหรอ
ตอนนี้แหละ
มีใครไปกับโยชิมั้ย
ไม่มีไปคนเดียวไปเลย
ตายแล้ว
เหงาแย่เลยอ่ะ
โอ้โหมันเอื่อยชิบหายเลย
ไอ้โยชิ
โอ้ไปชวนมันคุยอีกทีนี้เอา เบิกรถนี่ไปก่อนเลยอ่ะทีนี้คือที่เหลือเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นงานกันหมดแล้วที่ยืนอยู่ที่ขับรถเนี่ยเพราะฉะนั้น พยายามมีสติ อย่ามั่วอย่ามั่วแล้วมึงรออะไร ว่าไง ถ้าเรือสวนสนุกไง
โอเคครับ
มีขวาล่างด้วยนะผบ
ขวาล่างเดี๋ยวผมให้สภาไปอยู่ ให้เป็นเนียนๆยืนคุยเดี๋ยวให้อาจูมีสภาว่างไหม
มันขับพอให้มึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนอื่นเอ้ยตำรวจดีกว่าวะ
สภาเข้าวอตำรวจไม่ได้นะครับ
มีคนแม่ขอตำรวจคนหนึ่งขวาล่าง มีปะ
ผมเฝ้าขวาล่างให้ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเทคแคร์ครับ
เทคแคร์ไปเลย ที่เหลือทุกคนอันนี้คือมัดแตงทุกคนปะเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่มาเซไหวครับมาเซไหว
โอเค
มาเซที่แฟกปรับมา
งั้นขอเป็นเอวาเนี่ย สถานงานในเมืองถูกปะส่วนใครที่แบบ อยากจะให้อยู่
ตู้ยิงกันแล้ว
แค่หลัดครับแค่หลัดเส้นเดิมครับแค่หลัดเส้นเดิม
โอเคเพราะฉะนั้นคนที่จะระงับ
แล้วผมไม่สน
เพราะฉะนั้นคนที่จะระงับเหตุมีแค่นี้นะมีแค่กลุ่มผมนะโอเคไหมคนที่จะระงับเหตุบนบกอ่ะส่วนที่เหลือไปเบิกเรือเลยที่เหลือไปเบิกเรือกลับไปเบิกฮอเลย
คือกลุ่มที่ยืนข้างหน้าผบถูกไหม
กลุ่มที่ยืนข้างหน้าผมเนี่ยระงับเหตุไปตู้ก่อนเลยเราอ่ะ คือคนที่เบิกเรือไปเบิกเรือรอเลยเชื่อผมดิมันจะต้องมีแบบเล็ดลอดหลุดไปบ้างแหละมันไม่มีทางที่เราจะควบคุมสถานการณ์ได้
ไอ้แคทไปกับเอวาใช่ไหมแคท
นะไประงับเหตุกับผมที่ตู้ นะอยู่ทีมผมนี่แหละ
แป๊บนึงกูเอาเบิก หน่วง
ไปเร็ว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 คนที่เบิกเรือไปเบิกเรือรอเลยแล้วขอแบบคือเบิกเรือเนี่ยไม่ใช่เบิกอยู่เฉยๆนะผมอยากจะให้ขับเช็คทุกชายฝั่งเลยอะแบ่งกันไปเลย2คนฝั่งซ้ายอีก2คนฝั่งขวาเก็ตปะคนที่ขับเรือ
นายอินเป็นตัว
หลบรถเอารถหลบหน่อยนุ่มเอารถหลบหน่อยนุ่ม
เหตุไปทางซ้ายนะ
คุยกันเลยเอาว่าไง
เอาฮอข้างนอก2ข้างใน2นะครับ
ฮอเอา
เหมือนเดิมนะ
ฮอเอาในเมือง2ข้างนอก2นะเอ้ยแซนดี้ชอ1พาเลโต้1และอีก2ลำบิน อีกลำนึงบินอยู่ในเมือง
โอเค
ไอ้แคท
แตกหรือเปล่าฮัลโหล
ไอ้แคทมึงไปกับใคร
โอเคไม่ต้องแล้วแตก
แตกใครนะ
เมืองแตก
กว่ากูจะเซตตั้งนานไอ้หน้าต้นตีน
เมืองแตกนะ
ไม่แตกไม่แตกมันน่วงเฉยๆโอ้โหตีกันสนุกเหรอ แตกสนุกแตก
แตกสนุก
รีเซ็ตใหม่ครับไม่เป็นไร
เฮีย
แตก
แตกมีคุยเสร็จแล้ว
Everything you know is in your mind.